เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าได้ของนั้นมาอย่างไร
สวัสดีครับ อยู่แท็กนะครับ
เมื่อเพลี่ยงพล้ำขึ้นมาก็จะตกต่ำ
แปดสี่ตัวนะครับ
มีเวรภัยรอบด้าน
วันนี้จะมาทำ
เมื่อมีภัยเทวดาก็เมินไม่ช่วยเหลือ กลายเป็นคนหมดพวกหมดที่พึ่งในที่สุด
แกงไก่ แกงกะหรี่ไก่ครับ
เพราะฉะนั้น
นี่ครับ มีเครื่องแกงที่เราจะทำมีพริกนะครับมีข่าตะไคร้
ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีเมตตา จึงแนะนำสั่งสอนลูกหลาน
ใบมะกรูด แล้วก็
ให้ทำบุญทำทาน แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน
กระชาย จะใส่เกลือไปนิดนึง
ให้ซื่อสัตย์สุจริตต่อญาติมิตรพี่น้อง
เดี๋ยวผมจะใส่พริกไทยไปพริกไทยเม็ดไปนิดนึงให้มันหอมๆนะครับ โอเคมาตำกันเลยครับ เริ่มกันเลย
อย่าชอดที่วัด
ตำพริกกับกระเทียมก่อนนะครับ
ทำพิธีสึกเสร็จแล้ว
ตำเครื่องแกงนะครับ
สองพ่อลูกจึงกราบลาเจ้าอาวาสออกจากวัดไป
วันนี้เราใช้เป็นพริกสดนะครับ เพราะว่าพริกแห้งไม่มีก็เลยใช้เป็นพริกสด
โดยผู้พ่อให้ลูกขี่ม้า
โอเคครับเดี๋ยวมาตำพริกกันก่อนเลยนะครับ
ตัวเองก็เดินเคียงข้างไป พอ
ตอนนี้นะครับ
ตาแก่คนหนึ่งเห็นเข้าก็พูดดังๆว่า
แล้วก็จะมีมันฝรั่งแล้วก็ไก่นะครับ
ที่น่ะ
ครับ มันฝรั่ง
อุตส่าห์บวชเรียนมาตั้งพรรษาแล้ว ยังไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ตัวเองน่ะเดินต่อยต่อย
ไก่
ช่างอกตัญญูแท้ๆ
ไก่
ลูกได้ยินเข้า เกิดความละอายใจ จึงลงจากหลังม้า ให้พ่อขึ้นไปหลังม้าแทน หน่อยหนึ่ง ก็ถูกผู้หญิงคนหนึ่งต่อว่าอีก เออ ไม่รู้เป็นพ่อภาษาอะไรกัน ลูกเพิ่งสึกใหม่ๆ แทนที่จะให้ลูกขี่ม้าให้สบาย
นี่ครับ มีมัน
ตัวเองกลับขี่เสียเอง
มีมะพร้าวนะครับ มะพร้าว
ช่างไม่เห็นใจลูกเลย พ่อรีบโดดหลุมลงจากหลังม้า
กะทิมะพร้าว
ให้ลูกขึ้นม้าแทน
แต่เราใส่ อันนี้มัน
ลูกก็ไม่ยอม เลยต่างคนก็ต่างจูงม้าไปเฉยๆ
กะทิ
พอเลี้ยวมุมถนน
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หัวกะทิ
ก็เจอคมปากของชาวบ้านอีกคนหนึ่ง ดูสิพวกเรา พ่อลูกคู่นี้ช่างโง่เหลือเกิน
ปริมาณนี้ครับ
มีม้าแต่ไม่ยอมขี่
เราจะใช้ประมาณแค่ ห้าร้อยมิลลิลิตรพอนะครับ
ไม่รู้เอาม้ามาทำไม
ครึ่งหนึ่ง
โง่แท้ๆ สองพ่อลูกไม่รู้จะทำอย่างไร จึงขึ้นขี่บนหลังทั้งสองคนเลยทีนี้ แต่ไปยังไม่ทันพ้นหมู่บ้าน ก็มีเสียงตะโกนจากข้างทางมาอีกแล้ว เออเว้ย ทั้งหัวงอกหัวดำ ช่างใจร้ายเหลือเกิน ม้าตัวเล็กนิดเดียว พาขึ้นไปขี่ได้ทั้งสองคน ม้ามันจะตายอยู่แล้วนะเนี่ย เป็นอันว่า สองพ่อลูกทำอะไร ก็ไม่ถูกสักอย่าง เรื่องนี้สื่อความให้เห็นว่า การที่เราจะทำอะไรให้ถูกใจทุกคนไปนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ทำอย่างเดียวกันนั่นแหละ ย่อมถูกใจคนบางคน แต่ไม่ถูกใจอีกคนหนึ่ง เมื่อถูกใจก็นิยมชมชอบ เมื่อขัดใจก็นินทาว่าร้าย เป็นเรื่องปกติธรรมดา หากลอยไปตามลมปาก หรือไม่ทำเพราะกลัวเขานินทา ก็จะเสียความเป็นตัวของตัวเอง ทั้งๆที่บางอย่างเป็นเรื่องถูกต้องและดีงาม แต่บางคนเขาไม่ชอบ เขาก็ไม่อยากให้ทำจึงขัดขวาง ขัดแย้ง เมื่อเชื่อเขาก็เสียโอกาส ทางที่ถูกก็คือ เมื่อพิจารณาโดยรอบคอบแล้วว่าดีจริงๆ ถูกต้องจริง และเป็นประโยชน์มากกว่าจะเป็นโทษ ก็ทำไปเถิด ใครจะว่าอย่างไรก็เป็นเรื่องนินทากาเร เป็นเรื่องของปากหอยปากปู แต่ถ้าทำอะไรแล้ว มีคนดีมีคนเมตตาหวังดีมาตำหนิติติง หรือว่ามาเตือนสติ ก็พึงนำเรื่องนั้นมาไตร่ตรอง พิจารณาให้ถี่ถ้วนอีกครั้ง จะได้ไม่ถลำลึกลงไปมากกว่านั้น ปากเช่นนี้ไม่ใช่ปากนินทากาเร แต่เป็นปากมงคล ไม่พึงเห็นเป็นปากหอยปากปู ฟังไว้ก็จะไม่เสียหายอะไร ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ คณะผู้จัดทำเพื่ออนุรักษ์และเผยแผ่ผลงานของพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระธรรมกิตติวงศ์ทองดีสุรเตโช ปริญญาเจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม เขตจอมทอง กรุงเทพ ผลงานของท่านมีดังนี้ หนึ่ง พจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสตร์ อธิบายศัพท์และแปลความหมายคำวัดที่ชาวพุทธควรรู้ สอง ทีละดังได้สดับมา สาม ธรรมสารเทศนา สี่ ภาษาชาวบ้าน ห้า ไขข้อข้องใจ หก ภาษาเทศภาษาไทย เจ็ด เทศการเผยแผ่ที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์ แปด การตีความพุทธศาสนสุภาษิต เก้า หลักและวิธีการเทศ สิบ ธรรมสารเท ปณี สิบเอ็ด ประกายความคิด สิบสอง บทธรรมนำชีวิต สิบสาม คำพ่อคำแม่ สิบสี่ พระในบ้าน สิบห้า พุทธวิธีวิถีแห่งบุญ สิบหก คติชีวิต สิบเจ็ด ภาษาธรรม สิบแปด บริษัทคนกินคน สิบเก้า หนึ่งนาทีเพื่อชีวิต ยี่สิบ หัวใจอมตะ ยี่สิบเอ็ด นิทานในชาดก ท่านที่สนใจหนังสือและซีดี ขอเชิญติดต่อได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดราชโอรสาราม ซอยเอกชัยสี่ เขตจอมทอง กรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง แปด เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด สี่
โอเคนะครับตำแบบไม่ต้องละเอียดมากครับหยาบๆนะครับโอเคครับไปเริ่มผัดกันเลยนะครับ โอเคครับเอาน้ำมันใส่นะครับ
กลัวไม่จริง กิระดังได้สดับมา
นิดนึง
ฤาษีตนหนึ่งบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าริมแม่น้ำ ได้เห็นเด็กเพศชายลอยน้ำมาในกระเช้า เกิดความสงสารจึงเก็บมาเลี้ยงไว้ตามมีตามเกิด จนกระทั่งเด็กโตขึ้น จึงให้บวชเป็นฤาษีน้อย และฝึกสอนวิชาบำเพ็ญพรตให้ พร้อมทั้งสอนให้กลัวสัตว์ป่าที่ดุร้ายชนิดต่างๆ โดยเฉพาะเสือ ฤาษีน้อยก็จดจำชื่อของสัตว์ได้ทุกชนิด พอเข้าป่าไปหาผลไม้ก็พบสิงโตบ้าง งูบ้างหมีบ้าง ก็หลบหลีกไม่เผชิญหน้า แต่ยังไม่เคยเห็นเสือตัวจริงสักครั้งเดียว จวบจนฤาษีน้อยย่างเข้าสู่วัยรุ่น พ่อฤาษีก็ได้พาเข้าเมือง เพื่อลิ้มรสเปรี้ยวรสหวานบ้าง เพราะตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยพาเข้าเมืองเลย ฤาษีน้อยได้เห็นผู้คนในเมืองเดินกันขวักไขว่ แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าหลากสีสวยงามไม่เคยเห็น สินค้าที่นำมาวางขาย หรือที่อยู่ในร้าน ก็มีมากมาย แต่ไม่รู้จักไม่เคยใช้เลยสักอย่างเดียว ตื่นตาตื่นใจจนตลาดประตูค้าง มีช่วงหนึ่งได้พบกับช้าง
ผัดให้พริกแกงเราหอมก่อนนะครับ
จิ้มลิ้ม ดวงตากลมโต ปากแดงและเรียบ แก้มเป็นพวง ผมยาวสลวย เป็นมันวาวทรวดทรงตั้งแป้น เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็รัดรูป จนเห็นองค์เอวได้ถนัด ฤ ฤาษีน้อยพอได้ประสบการณ์จากพ่อนางน้อยที่คอยจ้องดูตนอยู่ ก็ถึงกับเสียท่าไปถึงหัวใจ จ้องจนแทบจะไม่กระพริบ พ่อฤาษีเห็นอาการอย่างนั้นของฤาษีน้อยก็รีบดึงแขนออกไปจากผู้นั้น แล้วสอนว่า ลูกเอ๋ย นั่นแหละคือเสือละ ให้กลัวไว้เถอะ เพราะอันตรายมัน เผลอเมื่อไรมันจะจับเอาถึงตายทีเดียว ฤาษีน้อยได้ยินเข้าก็นึกว่าเป็นจริง เพราะตั้งแต่โตมาก็ยังไม่เคยเห็นผู้หญิงเลย ก็นึกว่าเป็นเสือจริงๆ จึงไม่กล้ามองผู้หญิง คนใดอีก หลังจากกลับจากเมืองแล้ว ฤาษีน้อยก็มีอาการท่าทางผิดไป ไม่ร่าเริงแจ่มใสเหมือนเดิม
หอมแล้วก็เอาไก่ใส่เลยนะครับ
ชอบนั่งเหม่อลอยอยู่ริมแม่น้ำ เป็นอยู่อย่างนี้หลายวันเข้า ฤาษีพ่อจึงเรียกมาถาม เป็นไงไปหรือลูก วันนี้ดูเจ้าไม่สบายใจเลย ใจลอยชอบกล มีอะไรอยู่ในใจหรือ ฤาษีน้อยไม่กล้าตอบความในใจ ได้แต่นั่งก้มหน้านิ่งอยู่ แต่เมื่อถูกคาดคั้นหน่อยเข้า จึงอ้อมแอ้มตอบว่า ผมคิดถึงเสือครับ เรื่องก็ได้กล่าวมาก็จบเพียงแค่นี้ เรื่องนี้สื่อความให้เห็นว่า มนุษย์ทุกคนมีความกลัวเป็นพื้นฐาน เช่นกลัวคนบ้าง กลัวสัตว์บ้าง กลัวความมืดบ้าง กลัวตายบ้าง แต่ทั้งๆที่กลัวนี่แหละ มนุษย์เรากลับไม่กลัวจริง คือกลัวเพียงแค่ว่า ไม่หลบเลี่ยงไม่ทิ้งสิ่งที่กลัว กลับเสี่ยงทำเสี่ยงประพฤติในสิ่งที่กลัวนั้น เช่นกลัวยากจน กลับทำสิ่งที่ให้เกิดความยากจน เช่นเล่นการพนันบ้าง กินเหล้าบ้าง สูบบุหรี่บ้าง เกียจคร้านบ้าง หรือกลัวโรค แต่กลับทำสิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดโรค
ตามด้วยน้ำกะทิเลยนะครับ
เช่น กินไม่จริง
กะทิไปประมาณ
ดังนี้เป็นต้นเรียกว่ากลัวไม่จริง
ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ
คนที่กลัวไม่จริงนี่แหละ ที่ประสบกับความทุกข์เดือดร้อน
โอเคครับ
ประสบกับสิ่งที่ตนเองกลัว และไม่พ้น
ตามด้วย มันฝรั่งเลยนะครับ
พรผู้เสียสละ ที่พระดังได้สดับมา ให้อาหารและเล่นหูให้ห่างหูห่างตา ทั้งคู่จำเป็นจะต้องออกไปนอกบ้าน เมื่อให้อาหารแล้วก็อุ้มใส่เปล รอจนกระทั่งลูกหลับ จึงออกจากบ้าน กะว่าสักชั่วโมงจะกลับมา ลูกคงยังไม่ตื่น แต่ใจก็กังวลกลัวว่าพังพรจะปีนขึ้นเปลไปกัดลูก
คนเลยนะครับ
สองสามีภรรยาออกจากบ้านไปไม่นาน งูเหลือมตัวใหญ่ก็เลื้อยเข้ามาในบ้าน เพื่อมาหาอาหาร ขณะที่เลื้อยเข้าไปใกล้เปลของพังพรเห็นเข้า จึงกระโดดกัดงูทันที ทั้งๆที่ตัวเองเล็กกว่ามาก แต่ก็สู้จนสุดฤทธิ์ งูได้พยายามรัดพังพรให้ได้ พังพรก็กระโดดหลบ และกระโดดเข้าไปหาเป็นพัลวันจนเกือบหมดแรง แต่ก็ฮึดสู้กระโดดกัดเข้าที่คอของงู ฝังเขี้ยวลงไปจนสุด เลือดงูทะลักออกมาเปื้อน ปากพังพรไปหมด ดิ้นเท่าไรพังพรก็ไม่ยอมคายเขี้ยว ในที่สุดงูทนพิษพังพรไม่ไหวก็สิ้นใจตายอยู่ตรงนั้น ชั่วโมงเศษ สองสามีภรรยากลับมา
เดี๋ยวปรุงกันเลยนะครับ
พังพรรีบออกไปต้อนรับ เพื่อเสนอหน้าว่าได้ทำวีรกรรมอันสำคัญ ช่วยลูกเจ้าของบ้านพ้นจากการเป็นเหยื่อของงูเหลือมยักษ์ได้ ฝ่ายภรรยาเห็นเลือดที่ปากพังพรเท่านั้น ก็คิดว่าพังพรคงกัดลูกของตัวเข้าแล้ว เลือดยังกลบปากอยู่เลย คิดแล้วก็ให้แค้นนัก คว้าท่อนไม้ได้ก็หวดที่หัวพังพรไม่ยั้ง
ใส่น้ำมันหอยนะครับ
จนพังพรเละคามือ แล้วก็รีบเข้าไปในห้อง
ประมาณหนึ่งทัพพีนะครับ
แต่อนิจจัง
เพราะว่าอันนี้
ลูกนอนหลับปุ๋ยอยู่บนเปล
ไก่ตัวหนึ่งนะครับ
เห็นงูเหลือมขนาดใหญ่นอนตายจมกองเลือดอยู่ข้างเปล ก็ทราบได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น
โอเคครับ
รีบวิ่งไปที่ประตู อุ้มซากพังพรขึ้นมาแนบอก ร้องไห้โฮรำพึงรำพัน ขอโทษ ขอโทษ แม่ผิดแล้ว แม่ทำให้เจ้าต้องตาย เพราะความโมโหหุนหันแท้ๆ แต่ก็สายเสียแล้ว พังพรตายไป ตั้งแต่โดนหวดไม้แรกแล้ว เรื่องนี้สื่อความให้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอาจไม่ใช่เป็นอย่างที่เราเห็น หรืออย่างที่เราเข้าใจ
ใส่น้ำปลาไปนะครับนิดนึง
จึงอย่าเพิ่งด่วนเชื่อ ด่วนตัดสินใจเชื่อ
โอเค
หรือว่าปฏิเสธไป ตามที่ได้เห็น หรือตามที่ได้ยิน มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเห็นหรือที่เราคิดก็ได้ ที่ถูกควรรับฟังไว้ก่อน พิจารณาให้รอบคอบ ให้ถ้วนถี่ พิสูจน์ให้เห็นจริง ให้ได้ความแน่นอนเสียก่อน ค่อยเชื่อหรือปฏิเสธ ไม่อย่างนั้นอาจทำให้วู่วาม ไปทำเรื่องเสียหายร้ายแรง หรือทำให้เรื่องบานปลายไปกันใหญ่ก็ได้ มีหลายคนที่ต้องเสียใจภายหลัง เพราะด่วนตัดสินใจ ชี้ผิดชี้ถูกโดยยังไม่ได้พิจารณา หรือว่าไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อน ทำอะไรไปโดยหุนหันพลันแล่น เชื่อเพียงที่ได้เห็นหรือได้ยิน ในกรณีด่วนตัดสินใจนี้ หากเป็นเรื่องสำคัญก็จะเสียหายบานปลายไปใหญ่โต ถึงกับเสียเงินเสียทอง เสียชื่อเสียง และเสียบ้านเสียเมืองไป ก็มีให้เห็นกัน
รสดีนะครับ ผงปรุงรสครับ รสดีหน่อยนึงนะครับ นิดนึง โอเค เดี๋ยวใส่ผงชูรส ผงชูรส
กิระดังได้สดับมา
โอเค ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับ
อาจารย์
ครับ
พอถึงเวลาสวดพระอภิธรรม
ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะครับ
พระสี่รูปก็ตั้งพระขึ้น หรือว่าตาลปัตรแล้วก็สวดเป็น
โอเคครับ ครับ ตามด้วยน้ำล้างครกนะครับ
เรื่องนี้สื่อความให้เห็นว่า
โอเค
คำสอนทางศาสนาโคลงเป็นกลอนที่มีรสแห่งกวีปนอยู่ด้วย
โอเคนะครับ คนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเดือดให้
ก็นับว่าเด่นทีเดียว
มันฝรั่งสุก
แม้แต่จะเป็นคำปริศนา
ก็โอเคแล้วนะครับ
คำถาม หรือคำที่ซ่อนความหมายให้คนคิด ก็ใช้ได้เช่นกัน เพราะสามารถเรียกต่อมความสนใจของผู้ใฝ่รู้ได้ไม่น้อย เมื่ออ่านแล้วหากไม่เข้าใจหรือตอบไม่ได้ ก็จะไปแสวงหาคำตอบจากที่ต่างๆ ทำให้ได้รับความรู้ความกระจ่างขึ้น เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ทางธรรมได้อีกแบบหนึ่ง ที่นิยมกันอยู่ในที่หลายแห่ง มองคนละมุม กิระดังได้สดับมา
โอเคครับ เดี๋ยวรอให้
มีอัศวินสองคนสวมเสื้อเกราะ
มันฝรั่งสุกก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ถือทวนควบม้ามาจากทิศตะวันออกว่า
โอเคครับ นี่ครับ
โล่ทอง
ของมินอร่อยแล้วเลยนะครับ
อัศวินคนนั้นเมื่อถูกตะโกนใส่ก็ลุกขึ้นตะโกนใส่เหมือนกันว่า
ปลาร้านะครับ ปลาแดกบ้านเรานะครับปลาร้านะครับใส่ไป
โล่เงิน
หนึ่ง ช้อนทัพพีนะครับ
ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกัน
เพื่อความนัวนะครับ
เพราะถือว่าสิ่งที่ตัวเห็นนั้น
ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ
ไม่ผิด
แต่ผมชอบนะครับก็เลยใส่
จึงไม่ยอมกันง่ายๆเพื่อให้รู้ผลจึงท้าดวลกันที่ลานโล่
โอเคครับนี่แหละครับ จะอร่อยไม่อร่อยนะครับขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ต่างก็ขี่ม้ารำทวนเข้าต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย
ถ้าปลาร้าเราอร่อยปลาแดกเราอร่อยก็
แต่ฝีมือสูสีกัน
แซ่บนัวแน่นอนครับ
จึงต่อสู้กันเป็นนาน
อันนี้แบบ
จนเมื่อยล้าด้วยกันทั้งคู่ ได้ตกลงพักรบเพื่อพักผ่อนกันก่อน
สูตรแบบ
แล้วสู้กันใหม่
ลาวๆอีสานบ้านเฮาเนาะ
ตอนเข้าไปพักนั้นอัศวินที่มาจากตะวันออกไปพักด้านตะวันตก
ขาดปลาแดกบ่ได้เนาะต้องเติมปลาแดกจักหน่อยหนึ่งเพื่อความนัวความแซ่บของมัน
ที่มาจากตะวันตกไปพักด้านตะวันออก
ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะ
อัศวินคนแรกเห็นโล่เป็นสีทอง
ง่ายๆ
ได้มองโล่อีกครั้งหนึ่ง
เอาที่เอาที่มักรสนะ
กลับเห็นเป็นสีเงิน
เอาแบบ ความชอบเลยนะครับ
อีกคนหนึ่งที่เห็นครั้งแรก
ชอบอะไรก็ใส่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ
เป็นสีเงิน กลับเห็นเป็นโล่ทอง
ทุกอย่างง่ายๆ นี่
เอ๊ะ
ทำ
นี่มันโล่เงินนี่
ทานเองนะครับ
คนแรกที่เคยเห็นเป็นโล่ทองพูด
ไก่ก็ประมาณหนึ่งตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่ง
อ่ะ นี่มันก็โล่ทองนี่ไม่ใช่โล่เงิน
ก็หนึ่งกระทะ
อีกคนหนึ่งเห็นครั้งแรกเป็นโล่เงินบอก
โอเค เดี๋ยวรอให้มันฝรั่งสุกเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ
ด้วยความสงสัย เซียนคนแรกจึงปีนขึ้นไปเอาโล่ลงมา
โอเคครับ
เพื่อมองเดียว คือด้านที่ตัวเองเห็น
ครับกำลังเดือดเลยนะครับหอมมากเลยนะครับ
หรือรู้สึกนึกคิด ไม่ได้มองอีกด้านหนึ่งซึ่งอาจจะตรงกันข้าม
กลิ่นหอมมากเลยหอมปลาร้าเรานะครับ ที่เราใส่ไปนะครับ
กับที่คิดก็ได้ อย่างที่นักปราชญ์ท่านกล่าวไว้ว่า
ปลาร้าเขาแซ่บเนาะนัวเนาะรับรองรับประกันครับ
สองคนยนตามช่อง
ความนัวความแซ่บ
คนหนึ่งมองเห็นตรงกัน
อะไรทำอะไรก็อร่อยหมดนะครับ ถ้าปลาร้าเราอร่อยปลาร้าเรานัวนะครับ
คนหนึ่งตาแหลมคม มองเห็นดาวอยู่พรางพราย ที่ถูกนั้นเมื่อจะมองอะไร ควรมองด้วยปัญญาอีกชั้นหนึ่ง คือใคร่ควรตรองพินิจพิจารณาให้ถี่ถ้วน
โอเคครับ ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยว
มองให้ครบทุกด้าน
มาดูเลยครับ หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับเอาไปรับประทานกันได้เลยนะครับ
ทั้งด้านดีด้านเสีย ด้านบวกด้านลบ
โอเคครับ
จึงจะเห็นของที่ได้เห็น
ครับนี่ครับผงกะหรี่แล้วนะครับใส่ไปเลยนะครับ
หรือตามที่ได้ฟังก่อนที่จะพิจารณา สอบทาน
ใครชอบ
ให้ถ่องแท้ว่าอะไร เป็นอะไร
สีออกเหลืองๆ สีสวยๆหน่อยก็ใส่มากหน่อยเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็คนเลยนะครับ ใครชอบแบบพอดีมีกลิ่นหน่อยก็เอาพอประมาณนะครับ กะเลยนะครับ คำนวณเลยครับ เอาที่ชอบเลยนะครับ ใส่มากใส่น้อย สีก็จะออกเหลืองๆอย่างนี้นะครับน้ำ
สุขจัดการให้
เดี๋ยวเราคนให้ทั่ว
กิระดังได้สดับมา ครอบครัวหนึ่งอยู่ในกรุงเทพ มีฐานะดี ช่วงวันหยุดวันหนึ่งพ่อบ้านชวนแม่บ้าน และลูกเล็กๆ ชายหญิงสองคนไปพักผ่อนที่ริมทะเล ต่างจังหวัดแบบไปเช้าเย็นกลับ แม่บ้านจึงเตรียมอาหารเครื่องดื่ม พร้อมพลาสติกและเสื่อใส่รถพร้อมสรรพ
โอเคครับ
กะว่าจะไปทานอาหารกลางวันตามร่มไม้ริมทะเล
หน้าตาจะเป็นแบบนี้
ได้เวลาก็ออกเดินทางกัน
สีเหลืองครับ สีสวยมากเลยนะครับ
เที่ยงวันเสร็จๆก็แวะลงข้างทาง เพื่อทานอาหารกัน แม้จะยังไม่ถึงชายทะเล
โอเค มันใกล้จะสุกแล้วครับมันฝรั่งเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
แต่ก็มีต้นไม้ที่มีร่มเงาหนาทึบ
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
มีเด็กในหมู่บ้าน
โอเคครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แกงกะหรี่ไก่นะครับ
เรื่องนี้สื่อความให้เห็นว่า เรื่องการทำบุญเป็นเรื่องของจิตใจและเจตนา
ใส่มันฝรั่งนะครับ แกงกะหรี่ไก่ใส่มันฝรั่งนะครับ
ต้องประคับประคองสภาพจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสไว้ให้ได้ตลอดสาย
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ทั้งก่อนทำ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขณะทำ
คนที่กดติดตามนะครับ
และหลังจากทำแล้ว จึงจะได้ผลบุญเต็มที่ หากมีอะไรมาทำให้จิตใจขุ่นมัวเศร้าหมองในระหว่าง
ร้อนๆเลยนะครับ
ก็จะทำให้ผลลดน้อยลง
กินกับข้าวสวยนะครับ
ถ้าสามารถประคับประคองใจให้แช่มชื่นเบิกบาน
อร่อยอร่อยนะครับแซ่บสุดๆนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ทำด้วยความตั้งใจและเต็มใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ไม่เสียดายภายหลัง
กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
มีปัญหามีข้อติดขัดอันใดในระหว่างการทำบุญ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมีเมนูอาหารอีกนะครับ
ก็แก้ไขไปด้วยจิตใจที่เป็นปกติ ยิ้มแย้มแจ่มใส
เยอะนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เห็นเป็นเรื่องธรรมดาเสีย ก็จะไม่มีอันตรายมาขัดขวางทางบุญได้เลย ทำบุญนั้นถ้ารู้จักทำ และทำด้วยความเข้าใจด้วยความฉลาด ย่อมได้บุญสมประสงค์แน่นอน ที่ว่ากันว่าทำบุญไม่ได้บุญนั้น ก็ต้องหันมาสำรวจกันดูว่า ขณะทำบุญนั้น ใจเปิดรับบุญได้แค่ไหน ใจใสสะอาดแค่ไหน หรือมีอารมณ์อย่างไร บางทีจะเข้า